สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมผมได้ต้นทองอุไรนะครับ ที่ ผม นำเมล็ดแล้วก็มาปลูกไว้ในกระถาง แล้วทีนี้นะครับ กระถางมันแตก ก็ได้ราก เห็นมันสวยดีนะครับ ผมจะเปลี่ยน เปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ เพื่อที่จะ เลี้ยงรากแล้วก็ จะสร้าง เป็นต้นบอนไซนะครับ กระถางมันแตกแล้วนี่ผมไม่ได้ดูนะครับ กิ่งก้านมันก็ แตกยอด ทองอุไรนี่ครับเป็นต้นไม้ที่โตไวมากนะครับและดอกสวย เราสามารถที่จะเอามาเล่นนะครับ เอามาเลี้ยงเป็นบอนไซได้นะครับนี่รากนะครับ ตอนนี้ก็คือ ผมได้ ต้นทองอุไรมาแล้วนะ แล้วก็ จะ นำลงกระถางซะก่อนนะครับ แล้วก็ ดูว่าเราจะจัดทรงยังไงนะครับ เพราะว่า ต้น มันแตกกิ่งแตกยอด แบบเยอะมากนะครับ เพราะมันได้ฝนนะครับ เดี๋ยวผมจะ นำลงกระถางดูนะครับว่า เราจะจัดต้นเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับ ผมตัด กิ่งตัดยอดอะไรทุกอย่าง แล้วก็ ผม จะไม่ไว้แบบ ทรงต้น เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ จะเอาคดงอนะครับ แล้วเราจะเลี้ยงเป็นให้เป็นเหมือนว่า กิ่งเป็นเอ็นชายนะครับ จะไม่เอาต้นตรง เพราะว่ามันแตกผมตัดแต่งกิ่งใหม่แล้วนะครับ ตรงนี้จะตัดจะตัดออกให้หมดนะครับ จะเลี้ยงเฉพาะ กิ่งให้มันโน้มนะครับ ให้มันโน้ม บังคับบังคับนะครับ บังคับให้มัน เอ็นแล้วก็เป็นทรงพุ่ม เป็นทรงพุ่ม แต่ว่ามันเอ็นนะครับ เป็นทรงพุ่ม รอดูอีกทีนะครับ ว่าต้นต้นที่เราเลี้ยงกิ่งใหม่นี้มันจะเป็นยังไงนะครับ รอให้มันต้น แข็งแรงซะก่อนนะครับ เพราะว่า กระถางมันแตกแล้วทีนี้เราก็ต้องมาเปลี่ยนกระถางใหม่ แล้วก็จะเลี้ยงลำต้นอีกทีนะครับ เป็นต้นทองอุไรนะครับ พี่เพื่อนนะครับ ถ้าเกิดใครชอบต้นไม้นะครับ รักในการเลี้ยงทำบอนไซนะครับ หรือปลูกต้นไม้เป็นงานอดิเรกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ